รัฐสภา รัฐสภา สมาชิกรัฐสภา คือปากเสียงปวงประชาทำหน้าที่
นายกเศรษฐาที่ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้เป็นความบรรจงลงตัวทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไทยประเทศดลบันดาลประทานให้มาเป็นผมไม่ใช่คนงมงายแต่ขอเรียนว่าขนาดดาวมฤตยูที่ทับดวงเมืองมา7 ปีเนี่ยยังต้อง
นโยบายการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตจะทำหน้าที่เป็นตัวจุดชนวนที่จะกระตุกเศรษฐกิจให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งเราจะใส่เงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงและกระจายไปยังทุกพื้นที่
นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตจำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาล 560,000 ล้านบาท 560,000 ล้านนะคะมีแค่2ทางเลือกเท่านั้นค่ะในโลกนี้นะคะว่าจะเป็นงบประมาณแผ่นดินหรือว่าจะใช้เงินนอกงบประมาณฝากท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีให้ช่วยตอบคำถามด้วยค่ะ
お前はもう死んでいる。
เดี๋ยวรัฐมนตรีจะมาตอบคำถามเพิ่มเติมในบางประเด็นที่ยังไม่ได้ตอบผมฝากไว้แล้วกันครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ผมอยากจะให้เพื่อนสมาชิกได้มีความระมัดระวังครับในการอภิปรายแล้วก็เสนอความคิดเห็นเพราะกระบวนการที่เราอภิปรายในสภาเนี่ยเป็นที่เปิดเผยและอาจจะทำให้สังคมเข้าใจผิดและก็กระทบกับความน่าเชื่อถือรวมถึงความเชื่อมั่นของประเทศไทยในเรื่องของกรอบวินัยทางการเงินการคลังกระบวนการที่เราจะทำเนี่ยนะครับสุดท้ายมันจะมีความชัดเจนครับเราจะขอเวลาในการไปตรวจในรายละเอียดแล้วก็เดินหน้าโครงการ
ที่ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นตรงกันก็คือนโยบายที่ท่านนายกแถลงเมื่อสักครู่กับนโยบายตอนหาเสียงหนังคนละม้วนกลายเป็นนโยบายไม่ตรงปกอย่างที่วิจารณ์กันกลายเป็นนโยบายนินจาอยู่ๆก็หายไปแบบไร้ร่องรอยพอท่านได้เป็นรัฐบาล
อยู่ๆก็หายไปแบบไร้ร่องรอยพอท่านได้เป็นรัฐบาล
ท่านนายกไปพูดที่ขอนแก่นชัดครับรัฐบาลนี้จะไม่มีนโยบายจำนำข้าวดีแล้วครับเพราะนั่นคือนโยบายและโครงการที่เป็นต้นเหตุการทุจริตคอร์รัปชัน
โครงการจำนำข้าวเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะครับแต่วันนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยเราไม่ได้มีโอกาสแสดงเลยครับโดนปฏิวัติเสียก่อนทุกกระบวนการเพื่อไล่ล่าแล้วก็เปลี่ยนรัฐบาลผมอยากให้ความเป็นธรรมเรื่องนี้ไม่อยากให้เอามาพูดกันต่อถ้าพูดเรื่องนี้มันไม่จบหรอกครับ
รัฐบาลต้องตระหนักว่าจะต้องไม่ทำเหมือนอดีตเพราะรัฐบาลท่านในอดีตเคยถูกยึดอำนาจมา2 ครั้งเพราะเหตุแห่งการทุจริตและการออกกฎหมายล้างการทุจริตแล้วในที่สุดนำมาสู่การยึดอำนาจสูญเสียประชาธิปไตย
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมว่าเป็นการใส่ร้ายเนี่ยสังคมย่อมรู้ว่าที่ปฏิวัตินั้นปฏิวัติเรื่องอะไรตั้งข้อกล่าวหามาเยอะแยะท้ายที่สุดก็ ก็ดังที่เห็นครับท่านประธาน แล้วก็บางพรรคก็ได้อาศัยบุญบารมีของคณะปฏิวัติเลยครับ
เพื่อให้ประชาชนคนไทยทุกคนอยู่ดีกินดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีให้สมกับการเป็นนายกของประชาชนไม่ใช่นายกส้มหล่นแบบที่ใครเขาว่ากันขอบคุณครับท่านประธาน
ดิฉันขอประท้วงใส่ร้ายเสียดสีด้วยข้อความที่ว่าเราเป็นรัฐบาลส้มหล่นซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะเราเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชนพรรคก้าวไกลยื่นไม้มาให้เราเราสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้โปรดเกล้าได้เพราะฉะนั้นขอให้ผู้ที่อภิปรายเมื่อตะกี้ช่วยถอนด้วยแล้วก็บอกสมาชิกของพรรคท่านนะคะคำว่ารัฐบาลส้มหล่นพูดมาหลายครั้งพรรคท่านไม่ให้ความเคารพกับการที่มีการโปรดเกล้ามาเพราะฉะนั้นขอให้ทางพรรคก้าวไกลกำชับผู้อภิปรายทุกๆท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ครับผมขอประท้วงสสเพื่อนของผมพูดว่านายกส้มหล่นนายเศรษฐาทวีสินคือนายกส้มหล่นท่านจะใช้สิทธิพาดพิงก็ได้แล้วท่านเกี่ยวอะไร
ท่าน พอแล้วครับ ครับพอแล้ว
ต้องถอนทั้งรัฐบาลส้มหล่นและนายกส้มหล่นนะคะ
ขอให้ถอนคำว่าส้มหล่นเนี่ยมันไม่สมควรนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมขอประท้วงครับท่านสรัสนันท์ครับให้ท่านสรัสนันท์ถอนคำว่าส้มหล่นเพราะท่านพูดเยอะที่สุดในสภาแล้วตอนนี้
ไม่ต้อง ประท้วง ไม่เอาคนละเรื่องเลยคนละเรื่องกันนะ
ขออนุญาตเอ่ยนามครับท่านวิโรจน์นะครับ
ไม่เอาครับขอท่านวิโรจน์
ผมให้เกียรติทางน้องๆนะฮะประเด็นนี้จริงๆอยากให้ท่านวิโรจน์ถอนซะนะเรื่องนี้
ของน้องๆนี่จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันก็จะได้จบ
ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตประท้วงท่านพัฒนาครับเรียกผมน้องๆผมไม่เคยมีพี่ชายสันดานแบบนี้ครับ
ครับ เอาแล้วครับ พอแล้วไม่เอานี่เห็นไหมท่านต้องถอนแล้ว
นายกส้มหล่น นายเศรษฐาทวีสินคือนายกส้มหล่น
พอแล้วครับ